แฟนๆพี่ใหม่เขาฝากถามค่ะว่าทำไมขออีกทีทำไมคะทำไมป้ายต้องเป็นโป๊ปเบลล่าขอชัดๆอีกทีค่ะ ระหว่างถ่ายรูปเดี๋ยวเอาไมค์ไปจ่อจะได้รู้ไปเลยถ้าเดี๋ยวพูดเองก็จะหาว่าพี่แต่งเรื่องไหนใครจะตอบให้พี่ได้ยกมือค่ะตัวแทนค่ะ ขอตัวแทนหนึ่งคนในการตอบโป๊ปเบลล่าค่ะคุณแม่เอาวุโสเอาใครคะใครคะ ตอบชัดๆชัดเจน
โป๊ะเบลเบลโป๊ะค่ะ ตอบมาได้เลยค่ะ
ไม่ไม่ติดต่อทำอะไร
ขอแยกค่ะตัวแทน
เข้าใจแต่ทำไมต้องโป๊ปเบลล่าล่ะก็ในเมื่อวันนี้เบลล่ามาคนเดียวไงคุณแม่
หนูมาป้ายบ้าน
จิ้นหรือจริงจบ
จริง
ฮะ
จริง
จริง พี่นาย พี่เบล ถ้าจริง ถ้าจริงพยักหน้าถ้าจริงยิ้มอยู่อย่างนั้นถ้าพี่เบลยิ้มแปลว่าจริง เอาใส่ภาพค่ะอย่าเพิ่งถามค่ะ
สรุปจิ้นหรือจริงนะ
ก็ถ้าในใจอะนะดูตามหน้างานอะ ก็น่าจะลิงจุงนะ
ลิงจุงแปลว่า
จริงอะไรอะน้องพี่โต้น้องดูตามรูปงานอะหาพวก เอาวุโสเอาใครคะใครคะ ตอบชัดๆชัดเจน
โป๊ะเบลเบลโป๊ะค่ะ ตอบมาได้เลยค่ะ
ไม่ไม่ติดต่อทำอะไร
ขอแยกค่ะตัวแทน
เข้าใจแต่ทำไมต้องโป๊ปเบลล่าล่ะก็ในเมื่อวันนี้เบลล่ามาคนเดียวไงคุณแม่
ก็หนูมาป้ายบ้าน
จิ้นหรือจริงจบ
จริง
ฮะจริงจริง พี่นาย พี่เบล ถ้าจริง ถ้าจริงพยักหน้า ถ้าจริงยิ้มอยู่อย่างนั้นถ้าพี่เบลยิ้มแปลว่าจริง เอาใส่ภาพค่ะอย่าเพิ่งถามค่ะ
สรุปจิ้นหรือจริงนะ
ก็ถ้าในใจอะนะดูตามหน้างานอะ ก็น่าจะลิงจุงนะ
ลิงจุงแปลว่า
จริงอะไรอะน้องจิ้นหรือจริงจบ
จริง
ฮะจริงจริง พี่นาย พี่เบล ถ้าจริง ถ้าจริงพยักหน้าถ้าจริงยิ้มอยู่อย่างนั้นถ้าพี่เบลยิ้มแปลว่าจริง เอาใส่ภาพค่ะอย่าเพิ่งถามค่ะ จิ้นหรือจริงจบ ฮะจริงจริง อ้ายพี่นาย พี่เบล ถ้าจริง ถ้าจริงพยักหน้า ถ้าจริงยิ้มอยู่อย่างนั้นถ้าพี่เบลยิ้มแปลว่าจริง เอาใส่ภาพค่ะอย่าเพิ่งถามค่ะไม่ต้องโป๊ปเบลล่าแหละก็ในเมื่อวันนี้เบลล่ามาคนเดียวไงคุณแม่
ก็หนูมาป้ายบ้าน
จิ้นหรือจริงจบ
จริง
ฮะ
จริง
จริง อ้ายพี่นาย พี่เบล ถ้าจริง ถ้าจริงพยักหน้าถ้าจิ้นยิ้มอยู่อย่างนั้นถ้าพี่เบลยิ้มแปลว่าจริง เอาถ่ายภาพค่ะอย่าเพิ่งถามค่ะถ้าในใจอะนะดูตามหน้างานอะ ก็น่าจะลิงจุงนะ
ลิงจุงแปลว่า
จริงอะแหละเนอะพี่โต้เนาะดูตามรูปการอะหาพวก พี่เบล ถ้าจริง ถ้าจริงพยักหน้า ถ้าจิ้นยิ้มอยู่อย่างนั้นถ้าพี่เบลยิ้มแปลว่าจริง